สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ D.I.Y Do It by Yourself กันอีกครั้งนะคะ ในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ บิวก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงมีปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว แล้วปาร์ตี้นั้นนะคะ ก็ทำให้เงินในกระเป๋าของคุณเนี่ยหายไปกับการแต่งตัวซื้อเครื่องประดับใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะบิวมีเครื่องประดับสุดเก๋นะคะมานำเสนอนั่นก็คือกำไลผ้าลูกไม้นี่สุดหรูแบบนี้นะคะ แต่ว่าราคาย่อมเยาค่ะ อุปกรณ์ในการทำนะคะก็มีผ้าลูกไม้นะคะ แบบนี้จะเป็นลวดลายใดก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมอยากจะได้นะคะ ต่อมาก็คือเชือกนะคะ โดยเชือกเนี่ยจะต้องเป็นสีเดียวกับผ้าลูกไม้ของคุณนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ของเราครบแล้วนะคะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ท่านผู้ชมก็นำผ้าลูกไม้มากะขนาดรอบข้อมือของท่านผู้ชมนะคะ แบบนี้ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องตัด ออกนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาตัดขอบเรียบๆตรงนี้ออกนะคะ เพื่อจะให้เกิดลวดลายที่สวยงามนะคะ และบิวก็ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เกิดเป็นลวดลายที่สวยงามนะคะ เมื่อเทียบกับอันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาร้อยเชือกกันนะคะ เชือกนะคะก็จะร้อยจาก ฝั่งขวานะคะ ไปซ้ายแบบนี้ แล้วก็ร้อยสลับค่ะ จากซ้ายไปขวานะคะ เย่ แล้วก็ทำให้มันชิดกันแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็รวบปลายทั้งสองข้างเข้ามาค่ะ แบบนี้รวบปลาย แล้วก็มัดเป็นปมค่ะ ปึ๊บ พอได้เป็นปมแล้วนะคะ แล้วก็สามารถขยาย ได้ตามข้อมือนะคะ อันนี้ออกจะ นี่ เสร็จแล้ว แล้วเชือกของท่านผู้ชมก็จะยาวไปนิดนึงใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถตัดออกได้ค่ะ เดี๋ยวก็จะตัด เท่านี้ค่ะเราก็จะได้ กำไลผ้าลูกไม้สุดหรูแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกำไลผ้าลูกไม้ ทำตามไม่ยากเลยใช่ไหม กำไลผ้าลูกไม้เนี่ยนะคะ ก็นอกจากจะสวยแล้วใช่ไหมคะก็ราคาถูกอีกด้วย แล้วก็บิวก็หวังว่า วิธีทำในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องประดับสุดสวยเก๋ แต่ราคาถูกนะคะสำหรับวันนี้ DIY Do It by Yourself ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย